แค่กดไลค์อ่ะ มันง่ายกว่าการชัก ไฮไฮสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเอง Sodnom สดเอง อ่านะครับวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ค่าหัวเยอะเนี่ยได้อะไร อ่า ก่อนไปดูคลิปกันนะครับ ผมฝากทุกคนเนี่ยเอื้อมมือไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนั่นเอง ป่ะแล้วก็รับชมกัน let's go อ่านะครับ อย่างแรกเนาะที่เราต้องรู้เนี่ย ค่าหัวนะครับ ค่าหัวเนี่ยดูยังไง อ่า ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกทุกคนนะว่าค่าหัวเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นฝั่ง pirate นี่ก็ฝั่ง marine เนาะ ผมเนี่ยเพิ่งขึ้น ยี่สิบ ล้าน โอ้โห เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น ยี่สิบ ล้านเมื่อวานนี้นะครับ อ่ะ มาตรงนี้ครับ ข้อแรกเนี่ยที่เราจะได้นะครับก็คือ buff ค่าหัวนั่นเอง อ่ะสามารถ buff ค่าหัวดูยังไงก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะบอกนะครับว่าเราเนี่ยบวกไงบ้าง อย่างของผมนะครับ buff ยี่สิบ ล้านแล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าครับบวกป้องกันนะครับ บวก ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ damage สำหรับ พี พี เท่านั้นนะครับ จะไม่จะไม่เกี่ยวข้องกับการแบบใช้มงใช้มอนนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เรามาอันนี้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 มันเป็นคลิปนะเว้ย ไม่ได้สู้นะเว้ย เอาเฮ้ย เอาไม่ไหวละ เอาเลย เอามาดิหืมหืมอ่า อะไรเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่คลิปล่าค่าหัวนะไอ้เหี้ยเฮ้ย อันนี้มันหมอแม่นคลิปล่าค่าหัวเนี่ย มันบอกแม่นแล้ว มันบอกแม่นแล้ว อ่านะครับก็คือ buff ค่าหัวเนี่ยก็จะแบบมันจะไม่เท่ากันนะครับ อย่างของผม buff ยี่สิบ ล้านก็จะประมาณนี้นะครับ สองจุดห้า ก็จะอีกแบบนะครับ ยิ่งค่าหัวเยอะเนี่ย buff ตรงนี้ก็จะยิ่งเยอะนะครับ ในส่วนนี้ครับจะจะไม่มีผลต่อการแบบพวกใช้ฟงใช้ฟาร์มเนาะจะแบบจะมีผลแค่ พี วี พี เท่านั้นเองครับ อย่างที่สองนะครับก็คือป้ายประกาศเวลาเราเข้าเซิร์ฟมานั่นเอง อ่า ทุกคนอาจสงสัยว่ามันเป็นยังไงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าค่าหัวต่ำกว่า สิบห้า ล้านเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนะครับ ถ้า สิบห้า ล้านขึ้นเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ คือจะมีชื่อเราประกาศบอกเราเออว่าเราจอยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเนาะ ข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ มันเอาไว้ององแอ๊กแอ๊กแอ๊กเฉยๆนะครับผมว่าข้อเนี้ย อย่างที่สามครับก็คือฉายานั่นเอง ฉายาเนี่ยก็จะแบบ มีอยู่หลายแบบนะครับ มีทั้งฝั่ง marine แล้วก็ฝั่ง pirate เลยนะครับ ฝั่ง pirate เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านก็จะมีอยู่ สาม ฉายาด้วยกันนะครับ หนึ่ง Warlord of the Sea สอง Emperor of the Sea สาม ก็อะไรนะ จะไอจักรพรรดินีอ่ะผมไม่รู้มันอ่านเลยนะ Empress ป่ะเออ Empress of the Sea นะครับมีสามฉายาเนาะของฝั่ง Pirate ที่ผมได้นะตอนนี้โอเค ส่วนฝั่ง Marine เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นฉายาสีฟ้าเนาะของฝั่ง Pirate เนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ เหมือนสองข้อนี้ไม่จำเป็นเลยเนาะสองข้อนี้เอาไว้แอคเฉยๆนะเออก็เวลาก็เวลาพิมพ์มันก็จะ ก็จะประมาณนี้สีแดงสดประมาณนี้เนาะ อ่า อ๋อลืมอีกอย่างไปเลยครับสิ่งนี้โอ้โหเจ๋งมาก สิ่งนี้ครับ มันเรียกว่า Summon Sea Sea Beast นะครับมา อ่ะ Summon Sea Beast คืออะไร อ่ะเดี๋ยวเราลอง Summon ดูนะครับหลายคนพวกค่าของสูงก็อาจจะรู้อยู่แล้วครับว่ามันคืออะไร ผมลองเสกเลยนะ อ่า โหยอะหนอนทะเลก็จะเป็นที่ summon เจ้าทะเลนั่นเอง เวลาขึ้นค่าหัวประมาณสิบล้านเนี่ยก็จะได้มาเองนะครับ summon สูงสุดเซตได้สุดก็คือสามตัวนะครับ ก็รอ cooldown ก็ รอ cooldown แล้วก็ summon ออกมาเลยครับ เจ้าทะเลเนาะ เอาเอาเอา มันเป็นตัวปลอมเพ่เพ่ เพ่ เพ่ มันเอาไปเกลียนคนนี้เนี่ยว่า อย่างสุดท้ายนะครับเท่าที่ตัวผมเองจะหาได้ก็คือการที่เราค่าหัวเยอะเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับการเอ่อทำฉายาฉายาหนึ่งนะครับก็คือฉายา Pirate King นั่นเอง ฉายานี้เนี่ย ยิ่งค่าหัวเยอะนะครับแบบ อ่าผมอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ว่าการที่เราจะได้ฉายาเนี่ยครับก็คือเราต้องติด clan top โลกเนาะเอ้ย มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องติดมันต้องติด top สิบตรงนี้นะครับ อ่าติด top สิบตรงนี้เองแต่ก็โอ้โหดูแต่ละตัวปีศาจทั้งนั้นนะ ก็คือฉายานี้ก็คือเป็นฉายาเกี่ยวกับการ การใช้ค่าหัวในการทำเนาะก็คือ กัปตันเนี่ยจะได้คนเดียวนะครับก็คือคนคนสร้าง clan เนาะลูกเรือเนี่ยน่าจะไม่ได้เลยนะครับที่ผมรู้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชอบบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมอาจจะพูดตกหล่นไปบางอันนะว่าผมพลาดบางอันผมก็ไม่รู้นะครับถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมเนี่ยบอกได้ใต้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ